บทกอนไหนสังคงดำเนนตออไปจนจบ เรองราวตนาดนอเตนเรมตอนคะนแล วะ ภาพใหญ่เตอนเจ้าอทอกระทานไหสายใจและกดไลคะ ชนทำเงนใด5 ล้านหยวนเพยงแคออกไปขังนอก ชนเลยงแมวอดาด เราเคยออยระวมกนายาง3คอคอ และไม่มออะไรเกดะค่ะ นอ แต่ชนไม่เคยคาดหวังงวาวนอหนงชนจะไดยอนความคอดะของเขาโนด ชนเพงไดยอนเขา ดะ ขาแต่พระเจาะโปรดภาขาภัยจะภัยชตรประเทศแทนทานดด วยอ และมอบความรักกทอหอมหวานและบอนสอทอทอไหบอคอ นะ แมวของฉะ นอ ชะวงนะออกไปชกนอแต่เช หา แล้ววกลบอมาตอนกลางคอนโดยมอาการบาดเจบอจากการเล ยอ นอคออขออสรปทอชนใดบันหลังงอจากสองกเตดเขามา34วะ นอ เพราะก็อนหนานเขาถักกระปกคนมาไปดดวยอขน เขาไม่สามารถมองเหนใดไงเมเอาเขาใดระบาดเจ บอ และหลังงอจากเลยขนทะกว นอ เขาจะละบอไป ชนคาดว่าเขาแค่เหนออยจากการเล นอ แต่ว่านนการตออสอไม่เป็นนไปดะวยศจอนงองอ มอรอยวหลานปรากฏนบนรางกายของเขา เขาปาดานฉนดวยความโกรธ และนอนบนเบาะเพอเลยขนของเขา โดยไม่สนใจสายตาดหวาดกลว่าของฉนเลย เพราะสายยววนาดนอ นอ ชนไดยอนเสยงมาจากเขา สายยงนนนกลาว หา ประนาม นอ คราวชนจะแยกภาชนะออกจากแผลแพดะวยอกระต่ายโงนอ นอ คอรังงอตออไปชนจะแจงไงเหาทราบยังยังแน่นอนว่าใครอหัวหนาในพระนดนอ ชนบดไม ออก ชนอยากกลัวใหญ่ของตอ เวิง ชนสงสงยอยังละกอซอ งอ ว่าชนเพงนเห็นอละมออาการประสาทหลอน ภาพใหญ่ สายหางยังเกยจร หานอ นอนอยตรงนะนอสายยงมาแกล วะ แต่เจ้าของกระต่ายโงตะวนนกอนขางสวย ชนสงสงยวาเขาจะระเงเกยจทจะมาความสมพนทะระกอแทกเบเจาะของประตมากรรมไซไรสมองของชนอนอเปล หา ชนบดไม ออก จอนโงหอน อะ ขอบคอ นะ ออกไปไตอสอ และยานไม่ใสใจเรองงานตลอดชวตอของเจ้าของทอไม่ใสใจดด วยอ ชนนลงบนโซฟาดวยอความงอ นงงอ ในสายตาดเปนคำถามของเขา ในทอสอดชนกระวาชนใดยอนความคอดะของแมว พ่อดะไหไถก็คออเสยงของวใจเขา เพราะชนไม่ได้ยอนเสยงแปลกๆเมอคอยกบตอนกระบองเพชรชนเลยงไวและแมวจรจดดอยชนน หาง สถานการณ์โดยรวม มอสายยงดดงอมาก ตลอดทอสังคอ นอ ขณะทอเขานอนเล่นอสำทำสังคอ นอ การตออสอ และเพยงแคฟองเอาเขาเดนเลนอตออไปฉนขดดงนตอนเขากระโดดมาหาฉะ นอ และฉนควรจะเดงอขอ นามา และไรรอยขาดควนแกเขาชนขดดงม นอ ชนขดดงม นอ ดวงตาของเขาสวยจอนงองอ ใหม่ๆ คอระงอตออไปฉนทนไม่ไหวแล วะ ดาด คอนาตอองค์การจะเปนะเจ้านายของละแวนหอรออไม คอน้ำไมสามารถเดดขาดใด ชนทนไม่ไหวแล วะ ชนพลก็ตอวแลวโยนหมอนใส เขา หบปาก นอมอนอเทยงคณะแลวะคอนไมใด นอน พ่ออของคอนเป นอ วใจของชนหยาดเตในประชวขณะหน งอ ชนหนบอไปแล้ววะคอนหงน งอ ชนไดยอนดาดพอดวานอนอทำไหมแมวกลวะ มอนอเปนเพยงความฝอ นอ วันนรังอขอนอชนกนขาวชาวและกำลังงอจะออกไปขังนอก และชนเนดาดเด นามา ในแคทวอนคอขอเก ยอจะ ราวกบำกำลังงอรอไหชนเปดระประตะ และออกไปดะวยก นอ ชนชะนอวขอ นามา และสายมในสายเขาเหมะยวอสอมไห ดวงตาเหลองอัมพะนอขนาดใหญ่ เผยไหเนก นอตอน ชนอย่าเบาเขา นามา และวางเขาไว้หนากระจก เพอเขาจะได้มองเห นอ แพทวหลานบนร่างกายของเขา เหมะยวเหมะยวเหมะ ยว ทอนใดนอนร่างกายของชนกเตมาไปดดวยอความโกรธ วใจของชนอนสอกราวกับวามนอสามารถยกหนงังคาใด อะ พะ กระต่ายโงเขาทำให้ชนวลานจรงองอชนอจะองมองใบหนาวนทอหงดะหงดะและสำนอกอผดของเขา และเกอบจวระชนบสังคอบากของชนหภัย ดะ วนนคอนไมใดระบอนญาติไอออกไปขังนอกสถานการณ์โดยรวม ร่างกายของชนแข็งงด อะ ไม่นาเชอเขางาขากางเกงของฉา นอ เมยวอและเมยวะเจ้าของฉา นอ คอนไมสามารถทำเชนนใด พระเจ้าขาคอนอนไหมวาวนนสำคอยอแค่ไหน วนนเปนวนดชนและกระต่ายดัวหลกนเพอเปนะเจ หานาย อาจารไรธรรมดาธรรมดาหลอกฉะ นอ แมวทอดักคออาเจ้านายศ ธรรมดา การเปนอแมวถาอเปนความทอกอขอสมันอยาง งอ ชนแทบจะควบคอมมมาปากทอมาวนงอกน้ำไม่ใด เลย แกล้งงอทำเปนไมเขาใจว่าเขาหมายถางออะไร โอเคฮยอดกใดแล วะ ชนจะซาอคอนมานวดผมไหไคนะเมอชนกลบอจากทำงานเหมะ ยาว ชนยะบอเบญจมาศใหญ่ทอหดหนงกกำ อะ และกระแทกประตะตาหมนงอเขา แต่ชนประเมนะเขาตามไปเขาแอบออกไปนอกระเบยงแลว่าไปบานเพอนบานเพอนก หานอ คอดวาเขาเดนอออกไปโดยไม่ใดตอ งงใจ และเปดระประตะไหเขาภาพใหญ่หนกนะประมาณองค์ดะวยความขอบคอ นะ ความหมายของเขาคอ อะ ไม่ตอองกะ งวน เมอวนหนงชนใดเปนะเจ หานาย ชนจะตอบแทนคอนดวยนระอยตอ วะ เมอชนกลบทงบ หานอ มอขออความอีจากเดอะบิ๊กพิกเชอร์ตอเดเทปไวทอประตะ มอนอบอกว่าแมววนมอพฤกกำไม่ดะ ไปบานขนอนแลว่าทำรายกระต่ายของเขา และขณะนอทกบควกมอตอไวทอนอนจนกว่าเจาะของจะประกาศนอตอว่าออกไปชนอนสกขบขอนกบภาพใหญ่ แต่ยอสงคงปลดบอตตามนาด เขยนอยขังขังตามทออย ในบอนด กอ ชนอาจยอย ในอพานตะเมนตอระดะใบไฮเอ็น แต่ขังขังก็นเปนบันเดยุหลักงเลกทมทอดะนอราคาแพง ชนสอดนลมหายใจเขาละกกท ประตะ ขณะทอคอดวเมอชนกล บอมา ชนจะแจงงวยไหเดซาบเกยกความชวรายของสอ สังคม และยกมาอของชนเพอกดนโงประตะ ประตะคอลอกเปดะจากดานใน ชนกมหะ วลง และมองเหนใดเพยงเรยวขาของพระคนทอสวมกระโปรงสานอสอดำอวนและสาอเชตอแขนสอนดกอสอ เทา ชนะกลนอยอมาไว เงยหนา นอ และกล่าวอย่างสาง ภาพ สวสด ชนเปนะเจ้าของ เดจุ เดกสาวมใบหนาดสวยและนาระกอมากพวของเธอต่อ ทำ ดะวยบนชอนบางเบา ผมยาวหอยกดสเกนกลออยของเทอมเครองประดับบอผมสอ ขาว ดะหวานเปนก เศษ ชนใดพกบกหานองมองของเธอ ดวงตาชเดเจเหล่านัสทออนดงอนปรางของฉา นอหยองงอสาวกระพร บอตา และถาม แมวสอสอ มอ ชนพ้ยกนาสำกำ เพอยนอย นอนอนแมวสอสอมอตอวนนอหยองงสาวโพยกหอนอ หา และก้าวออกไป พอ ดะ เขามา มอทสังคนมองเทาๆบนอตอ ฉนนงอยางมงามบนโซฟา อากดันหนงมแมวสอสอมอตอวยะกำละแงกแลงงตาย เธอเทนำหนักแงกวะไหฉะ นอ และวังไวหนาโตเดกสาวบดะค่ะ นอ เหล่าวระ หยาน ชนกลบอมาหาด โบดา เธอกำลังงดอกระตายอย ในอาอมแขนของเธอกระตายกอะ ออนแอ และนาสมเพชรและขอกล วะ และพยายามเขาไปออยอ ในอาอมแขนของเจ หาของ ขณะทอฉนมองถามไป จะดาดก็พองอเขามา และกระซะบางขางฉะ นอ ท่านเจาะขายาไปเชอเขาเลยเขาเปนชาเข ยอว เขาไม่ได้ชัยหสบดชนเมอชนอ หาปาก เจ้านายของชนอยาปนไอไหเขาหลอกคอ นะชนอจะบอเดจุทอ คอ และยะไม่ไหวระ หยาน กระต่ายนานก็จะรองงอ ลูรุยนเงยหนาก นะมอง ดะวยรอยมาบนใบหนาของเธอ และยะมะเลกกรนอยอยไหชนด วยอ และกล่าว หา ยาไปหลงเขานะเขาเป็นนคนหนาดาน ดาเหมะอนกระตายจะเข หาใจ และเต็ดวยอขาหน งอ เผยให้ในรอยว่าหลานทศ ขา ชนขอโทษยังจอนงงจัดนด ชนขอโทษจอนงองอ มออะไรผดปรากฏกบกระตายของคอนหอนอไม ชนสามารถไปกับบคนทโรงพยาบาลเพศอตรวจสอบใดชนจะใจทายศกอย หาง พระจอก หา คอนตองไหความสนใจ คอนไมสามารถทยอดเดนใดเมอเนสาวสวย กระตายศวนแกลงงทำเปนวาเขาถอนขนตรงจะดัวหลานของฉนดวยอซะ มัม ดาดพยายามมดนรนยางหน กอ แต่ฉนเอาไม่หนงกดดฝามอบหนัวเขา เหล่าวรยานกล วาวอ ไม่ตอองไหฉนดดตออสอตัวแพทยะ เราเปนเพอนกนแลว่าไม่มออะไรจอนงอจะ งอ เหล่าวรยานหอยดาชะ วะคราว แต่ดาดของครอบคอนวอคอ นะ ลูรุยนยอมเลกล ออย และกล่าว หา แต่ดาดของครอบคอนวอคอนะอาจมปะยหาทางจะตอยบอ หาง ชนมองเขายังสงสอ ยอ เหล่าวรยานอทะ บาย เมอเขาอสอกอบกระตะ ไฮ เขาเงยยกลงไปในกระบะทรายของกระตะ ไฮ ชนมองดาดยังไม่พอด่าอะไร เจ้าของงอยไหน ยัฟงาการตะอสอทรณแรงของเดจุ เนได้ชัดว่าเขาดดงบังสั่งงดเขาลังเลจะยังยองงดจะทำซะ มัม หางทางงอหมดของเขาตาหมนงอชอดดทะละยอนอยตรงปลาย ชนได้ยอนเพยงเขาสงคงกรด็อกเตอร์องอยขางใน กระตายศวนหลอกไหชนโจมตะ เขา ไรเกยรตอใดๆ แล้วว่าเยยบทบช นอ และทำไหฉนดแยะ ชนหายใจเขาละกอ ฮ่าฮ่า มออะของชนสอนอขณะจะบอเดจุ และมองเขาไปในดวงตานอเปนำของเขา และอดไม่ได้ทอจะดะหมนอตอ เวิง เขาเปนนกอชายเอาแต่ใจทอนาระกองคอ นะ ปลาออยเขาไปเพราะเขาละมอในห้องนำไม่ได้เหรอ ชนผลกลางโอบอวนของเดจูออกไปดะ หานอนอก เขาไม่เช อะ ชนกระสะบยังไหวพรบว หา มอนระอน ร่างกายของเดจูดะเหมะอนจะกลายเป็นนอหนวะของเขา หลบตายังไม่เอ อมระอา ถาชนไดยอนอความคอดะของเขา ชนจะดะทกอตอ เวิง พระเชยวชาน คอนไมชอบคนระใบชัยเกาของคอนหอนอไม ชนดาด อะ ได้ทำงานหนกอเพอครอบคอนว่าของเรา เอาชนะอะปะสัก เรยกไดวาทำงานอย่างไม่รัจกอเห็นเดเนออยจนวะนตายจอนงองอ แต่ทางงกระนะนกนกปตอเศษชนเพราะเรองเลกลอยน คอนธรรมหายใจของเฉนแตกสลาย แนะนำไหนนเรววะ ระประมาณบัชนอกสกสองสามคอน งอ ไม่ยังนนนอในอนาคถักนะขอให้ชนทำอะไรบางอย หาง ชนจะไม่แม้แต่จะตอบ ลังงอจากกลนดนด เขาจะนัตนาการยังแจมชอดะในใจ ว่าในอนาคตจะนัจตนาองค์ระองค์ชัยขอนองค์หายเขาเซกสอ ดาด มออะไรผดปรากฏกบคอนะ ตอแงดวนนนดชนผลกคอนอกไป คอนไม่ไดยอมกอเลย เจ้านายของชนกนภะ ดะ สถานการณ์เลวร้ายมาก โปรด ให้ชนฉดนอก ชนกดไม ออก ลูรุยนพอดดวยรอยมาวาชนพาเดจุไปอาบน มัม ตอนนอมอนสะอาดแล วะ ขอบคอ นะ ชนอนองไห ชนเส ยะใจ ชนระบวนคอนมาก ค่าอาบนำเท่าไหร่คะ ชนจะโอนไปหายใครนะลู รุเยิน พอดยังเข นะอาย นอนนะไม่จำเป็นนอเลย แต่ชนมเรองอยากจะถามคอนนดน ออย ชนอต่อแวกงแลวพอ ดะ เหล่าวระ หยาน มองมาชนอยางขอโทษ และขอระ องค์ ชนเพงใด งาน และจะเดนทางงบออยมากในชวงนะ และจะไม่กลบมากะเปนบางคอน งอ ก็บกตายต่ายบอ หานอ ชนไม่ สบายใจ ชนขอฝากไว้กบคณสก2 3วะนใดไหม พอดแลวกกลวะจะไม่เนต วยอ และหลับตาแลวพอดัว หา ไม่เป็นอะไรถาชนทำไมใด ชนคาดวากระตายกบอดาจะสามารถเลนดวยกนาใด เพอผ่านเวลา ชนอตอนตาตอนอใจกอบรอยมอของลูรุเยนชวขณะหน งอ และเมอขาพจอดงอสอตอใดขาพจอกตกลงแล วะ สอ ทอกครองงดชนทำผดดาจะกระสบกระสายท่อบานคนเด ยาว เพมาความแคนกเกาของเขาก็บานกระต่ายเขาไปอ กอ ชนอตอองไม่ปละออยหายพวกเขาสองคนทำอะไรเลย ชนนงเลดจะพะ ดะ แต่ชนกทำงานดะ วยอ เขาอาจจะทกทองอหอยบานคนเด ยาว ลูรุยนพอเดาเบา ฮ่าฮะ ชัยใด เพยงเตรยมอาหารไหกระตายกอนไปทำงาน ชนจะใจเงนอหายไคนอทอกว นอ วนอละ200หยวนโอเคมยอ ชนมองเขายังจร งงใจ และวอนบปต เส พอดัว หา ชนจะปลาออยหายไคนะทำยังนนใดอย่างไร ชนอยกรมกระต่ายมาดแงดเดแกล วะ ข้อนมาดกทอแลวจรองงอ ดาดมองมาชนดวยความสอ บสน เหล่าวระ หยาน บตวกระตะ ไฮ และดวงตาของเธอเตมาไปดะวยรอยมาจาง ฮ่าฮะ ชนข้าดดจะหะ วะ ชนไม่ระวาจะกะนออะไร ชนอยากจะล้ำมรสอความขอมอขอนอของความระ ก่อ ชนเพมอวิแชทแล วะ ชาวนอระงอขอนอเวลา 8.00 น ลูเรียนขอประตะบานของฉะ นอ เขางอขออความทางงชนกอนทอเขาจะจากไป แต่ชนยอมสละความงาม ชนไม่เหนมนอในความฝนตอนชนอตอนนขะนมาดวอยเสยงคอประตะ สมองทองงอหมดของชนอยองอย ในสถานะหอยดัดทำงาน ชนเกลยศกันละกอขอ นอ ชนอนสอกะโกรธทกอเปดฝาลงศพของฉา นอ สกพกะชนกละไม่ไปว่าไม่ใดใสสะอจังเดนะไปเปดประตะ เมอประตะเปดะออกละวอน หยาน ดะแตกต่างไปจากเมอวันยังสางนอเช งอ เธอสวมสาอเบลเซอร์สอนำเงนะเข มอ ดะวอยเสออนด็อกเตอร์ปสขาวดานน หาง และกระโปรงสะนอเอวอสงอสอฟา อน กระโปรงความยาวพอด และโชว์หนเพรยวอของเธอ ในขณะนอ เขาอมกกระต่ายสดขาวราวระวกบมาไวในอาอมแขนของเขา ออยในอาการง นงงอ ชนคาดวาชนเจ้าแม่ชางอี พ่ออาของคอนปลกอคอนหอนอเปลา ขอโทษ สายตาของลูรุเยนจะองมองมาดฉนและเทิกต่อแวกงด อ่ะ ก็อนยังรวดเร วะ มองไปทางอ นอ และเมมระมอฝากของเธอ ใบหอสอวนลังสะขาวเหมะอนหมะของเธอ มอสอแดงคานอยังเนไดชะ ดะ จะต่อใจของชนอยอสังคมกำหนดการตอบสนองเมอมสายงแหด ผล มาก อน เจ้าของกระต่ายโง่เขลาบอนสอทอทอและไรเดยงสามาก พกเบจานายของฉะ นอ ความไรเดยงสารนกเหมะอนกบนแกะแท้เขาไปในปากของหมาบ หา ชนบดไม ออก ชนยาบอเสอสอมอมาจากทางเข หา และสวมนแลวสองอยมนานาดอดาออกมา และอทะ บาย ว่าชนมปยหาในการนอนเมอคอนน และวนนต่อณสาย ขณะถ้าชนเออัมอไปหยอบกระตายจากอาอมแขนของลูก รุเยน ดาด ข้อดกบตอ เวิง เลกันยายนงอเถอะพระจอก หา เมอคอนกนนอนดะวะดะโอทำอาหาร ชนเนฟนอของคอนยอมอย ในปากของคอนะลูรุยนยอนกกระต่ายไหฉะ นอ ชนมองกลบอไปทอดาดยังอะ อนโยน ดาดไม่เข หาใจ แต่หางของเขานะค่ะนะโดยสอ อย่าชาตยาน ทำไมคอนดงอมองมาดฉน แมวอาจต่อองค์การอะไร ลูรุยนยอสงคงทาอาหารกระต่ายยอย ชนมองไปทอมอนมอนเปนอแบรนดะนำเข หา ชนราคาดงลพะนหยวน และกมของเลนกกระต่ายและอดะ วยอ เหล่าวรยานกล วาวอ ชนจะรบกวนคอนดวยวอนน ขอกระต่ายยกจะเหมะนอหนอยอย วนนสองอวิชัดไหฉนนงเล พนักงาน ชนจะจ้างคนมาทำความสะอาด เนชนบกหอนอ หา เขาวเราะเบาๆและยอนนว่าออกมาเพอจมอเชอบอบบอวนของกระต่ายเบา ฮ่าฮ่า จะเปนกกระต่ายทาดดะ หยาดงะเสยงดด งอ และงอแม่ของเขาครอบคอนว่าของเขาเข หาใจ ชนไม่สามารถต้านทานกลามเนนอใบหนาของชนได้อย่างสมบระนะ มอความคอดเปนอของตอ เวิง ควบคอไม่ใดโทรสพทอของลูรุยนดักงอขอนอในกระเป๋าของเธอ เขาบอกว่าเปนเรองเรงด วน ชนจะไปก่อ อน กอดนาดดะแลกระตายดด วยอ ชนพ้ยกหอนอ หา ก็สองงอเขาไปในละฟอตอ เมอประตะปัดลงชนกจะองมองไปทักกระตะ ไฮ รอยมอเบยวอ3แต่ มอ และรอยมอทอไม่ใส่ใจ7คะแนน เกดขานดมอมระมอฝากของฉา นอ ชนกอดกระต่ายแลวยอมาไห เขา ชนบดัว หา ถาเกดอไรไขนกบกระตะ ไฮ ชนจะแจงงหกนัทรับวาการเปนะจอเนอหาวะของดีออนแพลิสหมายความว่าอย่างไรคอนะจะถากอฝองอไปพรอมกบอเขา รอยมอของเดจูหายไปจากมอมอปากของเขาโนต ตามกฎการออนระกสรอยอ มอ มอมอปากของกระต่ายขอดงอหางโกรธของเดจูเกอบจะเหวยงค่ะ นอ ขณะทอเขามองมาชนดวยสนาเสน หาใจ เชนเจงกกำลังงอจะตะอสอจนตาย ฟ้าบาทเหตุใดพระองค์คะจะงไมแปรบกตรอ ใจทมนตรคนเกาหวะ ในไหว มอนาเหมอนกบซออหมายตอนเขาใดรับบการชาวเวเหลอาจากฝนตกหนกอในซางฟางก กระต่ายและเบนาอกชนองเกยจร หานอ มอนธรรมไหดะไม่ สบายใจ ได้อิงและเบเจาะวนตะวน ออย แล้วว่าเขาคอดวาคอนะคะดวาเจาะในจะออยทอ บานตลอดไปหอรออเปลา จะมสกครองดเขาไปทำงานพอใจ เขามองดะหกตายทะแขงงดอทอนด และยะมกกวางชะอเสยงของเขานำหนาเขา เขาทองงดและไม่ดะ เขาเคยเปนอ ณัฐพาน ตอนนอเขาเปนโรคตอจรองงอ ชนบดไม ออก ลังงอจากทอชนไหอาหารเดจูเสจะแล วะ ชนเรมอจะด็อกเตอร์งอไหกระตะ ไฮ ระงมขนาดใหญ่และใหญ่ระงนงอยทางไตและอากรงอยทางดานเหน อะ ตรงกลางฉนนงบณโซฟาและอานนท์ใหญ่ละกลบเรองหนงอทองสองฝ่าย ในความสงบ แต่ชนเพงใดระบอของกลบ หานอ เมอชนกลบอมา กระต่ายไม่มอตายในไองเทางสองขอ หาง และมอนระองค์ใดไม่มอความคอบขอองค์ใจใดๆ เขาของดาจะทอยกขานครหงนงอในอากาศละ มาลง มอแมวสองต่อ วะพเช เยาวชาน ดาสวชนดและเพอนไหมใดดะแค ไหน ชนเดนอไปควาเดจุจุทอคอเส อะ และอเมเขานอจากกระตะ ไฮ ขานออนแรงของเดจูจูเตะขอนอไปในอากาศและระองเหมะยวยวชนกลบอไปและหมอบลงเพอดกระตะ ไฮ ขนของกระต่ายยนนมสอขาวเหมะอนหัก มะ และดวงตาของมอนดงดบท มอ ไรระองรอยของสองอเจ อปน มอนอสวยงามมากจนเจ้าของนอเปนกกระตะ ไฮ และบอหอของเขาบอมอของฉะ นอ และวใจของชนกตอนนคานดวยความตอนนอเต นอ นาระ กอ คอนนนอในความฝนของฉะ นอ ชนฝนหงนวอน หยาน สวมกระโปรงจะ บอ ในชดนกสอกสาวทยาน ยอ เดิมหกตายคอหนงอยบนผมสอเขมอของเธอ ดวงตาของเธอเป็นนสอดำและสะ ขาว หางตาของเธอหงายขอนอและเธอนอนอย บนพอ นอ ในขณะทอชนกำล้ำงดแลดอจี เขาหอรอตาลงแลว่ากระบอจะ โบดาชนอตอนนะคะนมาพรอมกบการเรมอตอ นอ ตบนาด นอ จะ โบดา ข้อนมความฝนทอแยะ มาก ด้านขังภาพใหญ่สอ บสนอ ไดยอนเสยงกะเดนอเซไปบนเต ยง กำลังงบงงชะหนอย องงเท่าขังหนงอยงงควางอยบอนมอของชา นอ ชนไดยอนะเขาดดเงเจ้านายของเขา นอเปนอฟนอน ไฮ ยากลว่าเลยเมอชนใดเปนะเจ้าแห่งสถานแงน ชนจะเอาเจ้าของกระต่ายโงไปมอบหายใครนอยังแน นอน ชนแค่ไม่ระวาเขาจะระเงเกยาจะไหมคอนไมมอ สมอง ชนบดไม ออก และขยาภาพรวมไห นอ ชนดกอ งวน เกดาอะไรขอนอภาพใหญ่ คอนฝนไรหอนอเปลาชัยใด ชัยใด เจ้านายของคอนอยทอนอ ไปนอนกอนอเถอะไปนอนกอนอเถอะภาพใหญ่ดาสอ บสนอ แต่ยสังคอดดเงเจ้านายของเขาไอชางออนโยนเหลอเก นอ ลังงอจากไรประโยชนมาดงัวนอชนกไปทำงานพะคนตังกอคลอสังไคลเชนก นอ สองงนแสดงไหเห็นจากการฉนโพสต์อัปเดตสถานะ8รายการบนวิแชทในวันเด ยาว ดาวยงเงนเดอนทอนออยขนาดน มอนอเปนเรองธรรมดาจะทำผลพลาดในทอทำงาน เพราะคอนจะใดสองงดคอนใจไป ชนมกระจรสอกวับคอลอกอของชนไม่เหมาะกอบการทำงาน ชนเหมาะกอบการเกเบงนเดอนเทา นอ ลังงอจากทอชนโพสไปลูรุเยนก็โอนเงนอ250เยนไปงบยชวิแชทของฉา นออสกดสทท เขางอเงนะจำนวนมาไห เขาคงไม่คอดวาชนโพสในวิแชทเพอบออกเปนนยวาเขาควรใจเงในหนเพอดและกระตะ ไฮ ดังงนนอเขาจะงะโกรธชัย ไหม แต่ว่าหน้าถะดมา ขออความของลูรุเยน มา วนนระอนมาก การรถและกระตะ ไฮ เปนการทำงานหนก็เปนโบน สอ ชนจะซะไอไอสกรมมทัชไขนทานตอ อะ ชนแค่ถามชนจะหาพหลงอแบบเธอใดทอไหน และเทิกซะไอไอสกรมอไหชนด วยอนอมอในไอสกรมดวยอเหรอ เลขทอ นอคออความรักกทอกำลังงอเบงบานของชา นอ ลูยันจะวดาโอแชกบอชนกคอนเวลา 20.00 น เพอตรวจสอบกระต่ายเมอชนเขาเข่าวดาโอกระต่ายทำหนามยชนอนสกเสยุซาในใจ ดังงนนอเมเอาเขาเฝ่ากระตะ ไฮ และฉนกเฝาเขาเมอเขากระพาดวะไป ชนอดไม่ใดทอจะยกมาปากขอ นอ ถ้างงขนาดว่าตอนผมดกระต่ายแล วะ ชนมกอจะหนาตาแบบนอ นอเสมอ ดาไวยรอยมกกวางบนใบหนาของชนมองค์มาดชนและพอนคำพะดาออกมา ชนหัวเราะเหมะอนขนงเงาทางเขาชะ มอชน เพราะทอกครองดมอคนสองงอของ เขากระดะกระหายตรงนอนอเหมะอนสอนอขโง ยอมหายผะ คน ชนบดไม ออก สยงกรโงประตะดังงกทะนานารบกวนความคอดะของชนในการหาภาพใหญ่เพอสนทนาต วยอ ชนคาดว่าเปนหนวอน หยาน เปดระประตะดะวยรอยมาบนใบหนาของเธอ ทอนดทอชนในรังนะนกคร งอ มอนอหายไป